อ้ายกับเอื้อยเพิ่นสิเดินทางกลับมื้อนี้พี่น้อง มาเลาะตลาดเช้าเพื่อว่าซื้อของเนาะ ซื้อของกลับ น้องแคนดี้คือบ่เห็นเนาะ ปกติเพิ่นสิขายอยู่โซนนี้ ฮะ เดี๋ยวถามเบิ่ง ปลาหยังปลาหยังอันนี้ ปลาปาก
ปลาปากปลาปาก
ปลาปาก
เออ
ปลาปากเป็นเนาะ
เออ
ปลาปากตาย
เอาละแม่โด
แม่นแม่นแม่นปลาตะเพียน ไป ขอบคุณหลายๆเด้อ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ อยู่ต่ออีกบ่เฮา พี่เรื่อง อยู่ต่ออีกบ่ อยู่ต่ออีกบ่
อยู่แล้ว
ให้พี่ทัดกับพี่แมวครับ พี่เรื่องอยู่ต่อเดี๋ยวจะพาขึ้นไปพุ่น ไปอยู่เวียงจันทน์นอกจากสองมื้อ
โอ้ยอยู่หลายกว่านั้นกันอยู่หลายกว่านั้นแล้ว
สองสามมื้อ <laughs> พี่เรื่องก็สบาย <laughs> มาแบบรีบร้อนในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้พาไอ้มาเลาะตลาดเช้าปากซี่เนาะ เดี๋ยวสิไปพาไปแวะสาวแคนดี้บ่หัวเพิ่นน่าจะท่านอยู่ดอก
เมื่อ
ท่านท่านท่านน่าจะท่านยังคนยังมันยังเช้าอยู่หกโมงกว่า อยู่ตลาดดาวเรืองปากเซเนาะตลาดเช้าพี่น้องนี่ คนหลายเนาะพาพี่พี่ ฟังไทยอ้ายฟังไทยมาเลาะตลาด ก่อนเดินทางกลับ อ่าซ่องเม็ก เดินทางกลับปาจีนเนาะ อ้ายอ้ายกับเอื้อยเพิ่นสิเดินทางกลับมื้อนี้พี่น้อง มาเลาะตลาดเช้าเพื่อว่าซื้อของเนาะ ซื้อของกลับ
สี่อย่างเนาะ
ซื้อของอ่ากลับไปบ้านกลับเมื่อฝาก อยากได้ผักบ่หรือว่าปลาแห้งซี้นแห้ง ก็เลาะเบิ่งก่อนเนาะ ตลาดเช้า นี่นี่น้องแคนดี้อยู่แถวแถวโซนนี่แหละ ยังเลยยังเลย
ทางไหน ย่างออกรถน้ำหนารถ
<laughs> น้องแคนดี้คือบ่เห็นเนาะ ปกติเพิ่นสิขายอยู่โซนนี้ ฮะ เดี๋ยวถามเบิ่ง คือสิเมื่อแต่เช้าแท้ อันนี้ปลาปลาหยังปลาหยังอันนี้ ปลาปาก
ปลาปากปลาปาก
ปลาปาก
เออ
ปลาปากเป็นเนาะ
เออ
ปลาปากตาย
ข้างบ้านอื่นปลาตะเพียน
เอาละแม่โด
แม่นแม่นแม่นปลาตะเพียน พาคนไทยมาเลาะตลาดเสาลาว
หน่วยหน่วย ขายเป็นหน่วยบ่ อ่าหน่วยสิบพัน
เอายังเอา เอาโลด เออ
เอาบ่จำที่พันกีบบ่ เอาตัวมือ หรือว่าเศร้าพันกีบ เอาแล้ว งามอยู่
มาเคียวมาก
ผู้ใดเกี่ยวมาเพิ่น
แม่บ่ แม่พี่อันนั้นบ่
หรือเศร้าพัน
ซื้อไปฝากผู้ใดบ่
<laughs>
เอาเศร้าพันกีบบ่
นี่คือมาเคียวมาก
เอาคือเอากันแต่นะ เอาตัวหน่วยเหรอ
มาเคียวมาก
ตัวหน่วยก็ได้
โลจักพันนี่
หาสิพันกีบ
โลห้าสิบ มาเคียวมาก ใช้สีเขียวพี่บ่ โมเมนตี
อ่ะมีมี เจ๊กำแหละ เอาสามสิบพันด้วยอ้าว สามสิบพันกีบ
อีนายเสือเรืองอีนายเสือเรือง
ใส่ลูก
อีนายเสือเรือง
สิบสิบกว่าลูก
สิบหกหน่วยสามสิบพัน
ไหนเลย
วันอื่นหน่วยหนึ่ง
ตลาดเช้าปากซี่พี่น้องเอ้ย คนก็เริ่มวุ่นๆแน่เพราะว่า ยามเช้าเขาออกมาซื้อของ อันนี้อันนี้เอิ้นว่าสวยเติบแหละเพราะว่าเจ็ดโมงแล้วเนาะปกติอัน ปกติอันซ้ำหาหกโมงเช้าโอ้คนยังหลาย อันนี้ถือว่าสวยเติบเลย ไป สาวแคนดี้ใหญ่บอลแล้วบ่หรือว่าเพิ่นกลับเลย แนมหาก็บ่เห็น อ้าวน้องรัดไปใส่
โอ้ยซื้อไป
<laughs> ข้าวโพดอีกแล้ว โอ้โคตรงามพี่น้องเอ้ย งามกางามแน่ผักบง น้องรันยังสื่อภาคอันนี้เนาะ
ไปให้เลย เออ ปลาย่าง
เอาบ่ เอาบ่พี่แมว
เออ
บ่เอาบ่
เออ
ปลาแห้ง
บ่เอาปลาย่างนะผมปลาย่างปลาย่างมา
ปลาย่าง โอ้ปลาปลาย่างปลาปลาแห้งปลาสะย่างปลาสะเครื่อง เลาะเลาะไป
นั่งรอก่อน
น่าจะมีอยู่
อันนี้น้ำยังเลย
หนังกล้วย เอาบ่ เอาไปจี
สด สดด้วย
หนังหนังกล้วยบ่
แม่น
โลโลโลจักบาทโลจักพัน
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็
ตัวนี้ตัวนี้คือคือคือกัน
โลละร้อย
โลละจักพันกีบ
เป็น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 เงินลาวแล้วเป็นโลนึงสี่สิบสองพัน
โลสี่สิบสอง
เงินไทยเริ่ม สี่หมื่นสอง ขึ้นแล้วลูก ขึ้นแล้วเออขึ้นราคาแล้วมากเกือบเข้าทิศแล้ว พี่แม่ขึ้นได้สองพันกีบบ่ได้ขึ้นหลายลูก
เอาเอาบ่
ไปเบิ่งไปเบิ่งหมอง
เออเบิ่ง เบิ่งก่อนบ่ เอาไว้เมื่อจี ดังไฟจีเนาะหนาวๆจังสี่
ดีแหละทุบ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 
เออหนาวๆยามเช้าบ่ยามแลงบ่จีแล้วก็ทุบโอ้ย แก้มเราขาววิทัศน์
หกสิบอันใหญ่แปดสิบแปดสิบบาทใช่ บ่แปดสิบบาท เออ
เอาเอาโลด
อันใหญ่แปดสิบ
กระติบเข่าพี่น้อง
นี่แน่แน่นี่ไม่ชัด ก็ยิบลาย
อืมเอาโตเอาโตเน่นๆนะพี่โตขามันเน่นๆอันนี้มันบ่เน่นปานใดนี่
ตัวนี้เฮ็ดโดนแล้วมันออกดอกแล้ว
ตัวนั้นมันบางถ้านั้นเป็นบาง
ซื้อติ๊บเข่า แล้วก็ซื้อหนังมา
นานี่
ให้ข้าวโพดหนังน้ำนองรัด
ตีนหน้านา
อืม
ตีนมันหนาดี
เอานี่
เอาหนึ่ง
นี่เอาอันนี้
นี่หกสิบตัวนี้เจ็ดสิบห้าแม่ บ่ได้ อืมบ่ได้พ่อนี่ที่เขานี่ไรกำไรเป็นนิดหนึ่ง ที่จะคอยนี่เอาของงามๆมาขาย
ตัวนี้พ้ามัน แน่นบ่
นะมันหนักตีนสาดจาน
ครับ ตัวนี้งาม บาง
อืมตัวนี้เบิ่งทรงคือใหญ่กว่าตัวนั้นจักหน่อย
ตัวนี้อยากบางเนี่ยเด้อ
อืม หน่วยเจ็ดสิบ
ตัวนี้ตัวนี้อยากหนาเนี่ย
อืม เลือกเอาตัวหนาๆแหละตีนมันหนาๆ นี่เห็นปลาย่างแล้ว นี่ปลาแดกนี่ปลาย่าง ปลาหยังหือ อันนี้ปลาหยังอัน
ปลาหยังบุ
ตัวยาวๆปลารสบ่บ่แม่น
อืม
อันนี้เด้ปลาหยังอัน ต้องเลาะเบิ่งทางในพุ่นบ่
ตัวยังโน่ ฮะ
อันนี้ปลาหยังครับ
ตัวนี้มัน บ้านเขาเอิ้นปลาโพปลาแก่บ้านเจ้าเอิ้นปลาหยัง
ปลาเพาะ
โอเค
แม่น นี่เด้
เอออันนี้ปลาแห้งหน่อย
ปลาปากนี่
ปลาปาก
บ่ได้แห้งโลดได้บ่ได้แดดเดียวได้
ปลาตะเพียนบ่ปลาปากเออ
บ้านเขาจะบ่เฮ็ดปลาแดดเดียวมันจะ น้ำหนักหลายอันนี้เบาโลนึงบักหลาย
เอาบ่หรือว่าเบิ่งอีก
เบิ่งอีก
เบิ่งอีกอยู่ในพุ่นแหละ เอาในลาด
ป้าปลาอันนั้นนะปลาอิหยังเขาเอิ้น ถ้าปลาปลาเนื้ออ่อนปลาอิหยังนั่นน่ะ
ปลาเนื้ออ่อน
อืมปลาอิหยังเขาเอิ้นปลาเชื่อมปลาหยังนั่นนะ
อ๋อ ไปไปเบิ่ง
ปลาเนื้ออ่อน ถ้ามันต้องตัวอูเห็นอยู่
เนาะ
อืม
อยู่นี่เขาบ่ได้มาก็หลาย เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งก่อน ให้น้องรัดพาไป
ปลา ที่จะปลา ตลาดปลาเนี่ย
ยักษ์เขาว่าย่างเข้ามาส่วนนี่แหละไปย่างนะย่างก่อน ระวังมือน ระวังมือนนะฮะ ระวังลื่น เห็นบ่หลายปานใดปลาแห้งมีแต่ปลานี่เนาะ
แต่แน่ไหน วันมาการประเทศนี้
ปลาหน้าปลาหน้า
ปลาปลานางปลาเนื้ออ่อนนะ
แม่นดิ
อืมอ่ามันไม่เก็บ นั่นตัวนะ
อันนี้
อืมบ่มี
อันนี้ปลานั่น
บ่มี
ปลานาง
จ้า
ปลาปลายังนี่
ปรากฏ
ปดปลาคอ
ปลาคอ
ปลานางเป็นปลานางบ่มี นี่เป็นปลาอันนี้เพราะว่าปลานางอะไรมัน อยากเละไว้
ใช้มันจะมีตอน
อืมมันใหญ่
มียังปลายังกับปลานาง ปลานางปลาแห้งมีบ่
แสนหนึ่ง บ่มีดอกแต่นางโลสองแสนเขาบ่ตาก
อืม
ปลาสดมันก็ยังโลสองแสน
ไปสิ เอาบ่
โลเจ็ดแปดแสน
บ่
โลเป็นปลาแห้งมันก็หกเจ็ดแสนอ่ะปลานางแพง
เอออยู่ด้านเนาะ เอาอยู่ด้านนะจะมี อันนี้เขามา อันนี้คือโซนในเนาะโซนขายปลาขายของ
แม่คือกัน
นอกเรื่องที่
โอ้ไผ่ติบเขาคือขนาด <laughs>
เป็นตาเป็นตาไปไปอยู่อีกวะ
ไหนวะ ระวังมืนระวังมืน
นั่นน้องแคตตี้อยู่ไหน
ฮะ
ตลาดไหนน้องแคตตี้ที่ขายสดหมู
นั่นแหละบอลเขาเลาะซื้อของบางอย่างแหละแต่ว่าเพิ่น
กลับแล้ววะ
แม่น เพิ่นกลับหรือว่าเพิ่นบ่ได้มาบ่น้องแคดดี้น้องแคดดี้ บ่เห็นบอลเพิ่นเคยขายบ่เห็นน่าจะกลับแหละ เพราะว่าของเพิ่นน่ะขาดดีขายดีนะมาขายแป๊บเดียวแป๊บเดียวยามเช้าๆห้าโมงหกโมง
อ๋อนั่นไหนกัน
เนี่ย ซอย อันนี้ซื้อนี่ก็ได้
แม่เด็ก ไม่
ใส่ ใส่ได้สิใส่ได้สิเอาหิวไป ฮะ
ใส่บ่หลอดจักบาท
ร้อย ร้อยห้าสิบบาทไทย มา ไปได้อยู่ คนละอันตัวเองลากอันนี้แล้วก็ถืออันนี้
หิวเอาก้อนสัตว์จะส่ง
เห็นไหม กินฮะ
อ๋อ นั่นนี่
เห็นบ่มัดมัดใส่บ่
ไป
บ่ต้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผักก่อน
ถุงยัง เออเอาเอาพาสปอร์ตออกมาเลย
เอ๊ะ อะไร
เหนียวเด้อ ใบอัน
มาหอดด่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็มาส่งอ่ะหอดด่านซองเมกเนาะ
ฟังผมตรงนี้เลยไหมก็คือ ได้ได้ของฟังนี่
อันนี้ของแท้
เออของแท้ มาเล่าเนาะมาเล่าก็ต้องเอา
กระติบ
ของลาวเห็นบ่
จักเอากระติบ
กลับบ้าน
เอาต้องเอาแนวเมื่อ
นี่เอามานี่
เฮือนน้ำ
อืมไปจังซั่นล่ะ
อืม
ไป
เสือเสือบัด เสือคือสิไปต่างประเทศเลยนะสะพายกระติบข้าว
เออ
โอ้อยู่อยู่ลาว เออเสือคือสิไปนอกแต่ว่าพายติบเข่า
เสือเสือนอก
กลับประเทศ
<laughs> ไป ข้ามด่านเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมง แปดโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง แปดโมงเช้า ข้ามด่านแปดโมงเช้านะฮะ
ยังบ่มากันอีก
นี่เขาลอง
แวะซื้อของในตลาด ซื้อเบียร์เนาะ เบียร์ได้พูละแพ็ค
โอ้
แล้วก็ติ๊บข้าว แล้วก็หนัง
ฮะ
แล้วก็หมาก
ค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นหมากซะเวอร์
เอาน้องเอามาสองถุงตัว
ซะเวอร์ไทยก็สิเอิ้นว่า
สอนแต่อันเดียว
อันนั้นหวานบ่
มาลาหวาน
ลาหวานเอาจับๆแล้วสิไปเอาถุง
มามาก็ถือ
ไหลดีจังวะ
เอาไม่เสียหรอเสีย
เอามัน ของมันดูไป
เห็นลงทางข้างลงทางข้าง ถามมาส่งอ่ะอยู่ ด่าน
เออให้
ตอนนี้ข้ามมาฝั่งไทยเลย
เออ ฝ่าไว้เลย เออถ่ายลงถ่ายรูปกันก่อนก่อนจะกลับกัน
ไปเบิ่งเฮ็ดเจอกันสิเบิด
อยู่ไสคุณบ่ไปพุ่นก็ได้ไป น้อง ฮะ <laughs> บ่มาส่งอ้ายซื่อ
Khamseng เมื่อไทย
ทิ้งทิ้งถือกระป๋องมาเลย
ๆอิหยังทงรุดบ่ <laughs> น้องมาตอนนั้นก็ซื้ออยู่นี่แหละเฮ็ด
เนี่ยเฮ็ด
เฮ็ด เฮ็ดคอน เฮ็ดเฮ็ดบดนะ เฮ็ดบดเฮ็ดคอน มาส่งอ้ายอยู่หน้าด่าน มื้อนี้วันจันทร์ได้พี่เนาะ คือว่าคนบ่หลาย คนบ่ค่อยมี เดี๋ยวมาเบิ่งของฝากอยู่นี่ปลาหรือว่าเห็ดเนาะ พี่เรื่องอยากได้กลับบ้าน บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่
มันเหนียวแล้ว
กระบอกขวาเด้อจ้าเด้อ
มีแต่หมากกระบก
แม่นเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดตามเพื่อน ว่าเฮ็ดอ่อนเนี่ย
จัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นะรู้เธอนี่
ท่านจำได้บ่ บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเจอกันไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
เธอหน่อย
ไปเลย ไปเอา กลับ มาส่งอ้ายเนาะอยู่ สองเมก อ้ายก็เบื่อเดินทางกลับมา สองคืน สามมื้อ สองคืนสามมื้อ มามื้อวัน
สองคืน
วันศุกร์บ่
สองคืนสองมื้อซะเพราะว่ามื้อนี้แล้วก็มาแต่เช้าดิ
อืม แล้วมามื้อวันศุกร์เนาะมื้อนี้มื้อวันจันทร์
อืม
แล้วก็เดินทางกลับ
ก็กลับไปวันเสาร์ หนังก็เอาเมื่อแต่อันเดียวซะโอ๊ยเหมือนไปเลย
ได้ แบตก็สิเบิดแล้วบ่ได้ชาร์จ เฮาก็สิพากันเดินทางกลับเดี๋ยวไปเอารถไปขายคืนก่อนพี่น้อง ซื้อรถอันซื้อรถเก๋งมาขี่สามมื้อ ขี่บ่ม่วนปานใดก็เลยว่าไปขายปะคืนซะ
แม่นบ่แม่นเบิดกำหนดเขาบ่อันนี้ก็ยังครึ่งชั่วโมงสิทันอยู่บ่
ยังครึ่งชั่วโมง น่าจะประมาณเก้าโมงกว่าๆก็น่าจะได้อยู่ติเดี๋ยวโทรบอกอ้ายแล้ว
ก็แจ้งห้องจะเอาไว้อยู่บ่อนเก่า
ใช่ห้องฟ้ามาบ่วะ
เอามาไหนเดี๋ยวสิเจาะใส่วงก็บ่มี
ฟ้ามาอยู่ปะใช่ปะ
เอามาที่ละ
เออนี่นี่ เดี๋ยวไปแวะเอา
เราก็ทำไปได้
แวะเอารถมอไซค์อยู่ใน ห้องแล้วก็จังสิ พากันเอารถใหญ่ไปส่ง ไปเติมน้ำมันเต็มถัง
จอด จอดป้าคอยเดี๋ยวก็ออกไปก่อน ไปคน
ไป เดี๋ยวสิพากันเดินทางกลับซะ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเด้อ
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อทุกคนเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่
อ เตียงที่สี่บ่
ฮะ
เตียงที่สี่
นัดกันกับอ้าย
ร้าน
นัดกันกับอ้ายเพิ่นว่า สงกรานต์เนาะ
อ่า
ว่าสิไปเล่นแต่ก็ยังบ่แน่นอนคือกันพี่น้องบ่รู้ว่า สิได้ไปหรือบ่แต่ว่านัดไว้เนาะ
อ่า
ต้องท่าไปเบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง
ไป
ไปเดินทางกลับพี่น้องเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้า ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามเฮา ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่ให้กำลังใจติดตาม
อืม
กดไลค์กดแชร์
ยินดีต้อนรับเด้อทุกคนเด้อ
บ๊ายบาย
แดดเยี่ยงตา หลานสากลวังเต่า